ก่อนอื่นเนี่ยขอออกตัวกันเลยว่าไมค์ใกล้จะเสียแล้วนะครับ ทนฟังไปก่อนที่มีเสียงรบกวน เดี๋ยวจะซื้อไมค์ใหม่แล้วนะครับ ทนไปก่อน อ้าว สวัสดีครับ เน้นๆเลย เปิดฟังก์ชันให้เหมือนผมตามนี้เลยนะครับ <coughs> อ่ะ เปิดฟังก์ชันให้เหมือนผมนะครับ เออ เปิดประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ แค่นี้พอละ จากนั้นไปเล่นเลยนะครับ อ่ะ คนเต็มเหรอ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บหนึ่ง วันนี้วันเสาร์อาทิตย์ เด็กเล่นเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะทำให้มีคนที่ อ่ะเราไปเล่นด่านสไนอ่ะไม่เป็นไรครับ ถ้าคนเต็มเราก็เปลี่ยนห้องก็ได้ครับ ขอแค่คนเยอะๆ อ่ะ ไปอ่ะอี หัวร้อนเลยเนี่ย คลิกไม่เข้าสักห้อง อือหือ อ่ะ ห้องเยอะๆ อ่า โอเคเลย มันแน่ เนี่ย เราจะสังเกตว่าเราอยู่ทีมน้ำเงิน และเราเนี่ย ถูกนำ ครับ ในที่นี้เราใช้โปรวางระเบิดและโปรกู้ระเบิด <coughs> อ่า สังเกตว่าเราน่าจะแพ้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง ใต้ศูนย์น่าจะเล่นโหดมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราอยู่ทีมน้ำเงิน เดี๋ยวเราจะใช้โปรวางระเบิดกู้ระเบิดเองนะครับ ซึ่งเป็นโปรที่โกงมากที่สุดเลยนะครับ ที่เพิ่งที่ที่มีมานะ น่าจะน่าจะโกงที่สุดเลย ทีนี้เนี่ยเราก็จะรอ การเกิดของพวกเขานะครับ ก็อาจจะนานหน่อย น่าจะใกล้จบแล้วนะครับ อ่า จบแล้ว แต่ผมจะทำให้จบเร็วกว่านั้นอีก อ่า สังเกตให้ดีนะครับ พอเกิดมาวิ่งเข้าฐานเขาจากนั้นกด E อ่า ปืนมันจะกระตุก แล้วมันจะวางระเบิดนะครับ อ่า แล้วมันก็จะคู่โดยอัตโนมัติทันทีเลยนะครับ ซึ่งเป็นโปรที่โกงมากมากเลย นะครับ จากนั้นก็ วิ่งเข้าไปที่ฐานนะครับ จากนั้นกด E ปืนจะกระตุกจึกๆหรือว่ามีดอาจจะกระตุก ทุกทุกปืนเนี่ยจะกระตุก จากนั้นระเบิดจะถูกวาง จากนั้นก็มันก็จะกู้ทันที ก็จะทำให้ชนะโดยทันทีนะ อ่ารอบนี้จะเล่นแบบ อืม ล็อกหัวเฉยๆ ไม่เล่นโปรระเบิดนะครับ ไม่รู้จะตายหรือเปล่า นี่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 โอ้โห วิ่งเข้าไปบุกเลยครับ กระสุนอะไรก็มีหมด อื โอเค จะเล่นแบบล็อกหัวนะครับ อ่า เป็นไงครับ อ่า ไม่วางระเบิดละ เล่นแบบล็อกหัวนี่แหละ กระโดดออกไปจากนั้นกดยิง อ่า ชนะแล้ว ง่ายๆ อ่า หลังจากนั้นก็ให้เราเลือกห้องเพื่อจะเล่นห้องต่อไป กดเริ่มเลย ห้องนี้น่าจะมีโปรนะ ผมว่า พอเราเกิดมาแล้ว สังเกตว่า น่าจะโปรนะ โอเค วิ่งออกไปเลยไม่ต้องกลัว อืม วิ่งออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว ค่าสี่ตายหนึ่ง อืม กำลังเสมอเสมอกัน ไม่ต้องเปิด auto kill ก็ได้นะครับ มียังไงไอ้พวกแต่งท่อเสียงดังชิบหาย อ่า วิ่งออกไปเลยไม่ต้องกลัว อืม ค่าสิบตายสอง สังเกตว่าแต้มนำมากมาย อ่า Red Team wins Red Team win โอเค ไปห้องต่อไปกันนะครับ วันนี้ถือว่ามันทีเดียว Red Rock อืม ด่านนี้คนเยอะ อาจจะมีโปร แต่ถ้าไม่มีผมก็จะโปร อ่ะ พอเราเกิดมาเนี่ย เราสังเกตได้ว่า มันจะเสมอเสมอกัน <laughs> เดี๋ยวนะ นี่ฝั่งแดงเคมอ โอเค เราก็จะต้องรีบเคมอครับ ปิด เออ ไม่รู้เคมอเข้ายัง ยังวะ เปิดน้ำตาค้างไว้สองวิ อ่ะ ไว้อยู่ ไม่ต้องกลัว ไว้อยู่นะครับ ไว้อยู่ อย่าเพิ่งกลัวไป ฝั่งเราก็มีเหมือนกันนะครับ ไหวอยู่นะ ผมว่าไหวอยู่ โอ้ย ไม่ไหวเท่าไหร่ โปเกมอนฝั่งเรายังไม่เข้าเลยนะครับ อือหือ โปเกมอนโหดจะตายแล้ว เอาไม่ไหวเลย ได้แต่ไล่ตาม โอ้ย อ่า ทีนี้เนี่ย เราก็ได้แต่ไล่ตามสู้ไม่ไหว โหดเกินไป บอกตรงว่าระเบิดเคมอเนี่ย ถือว่าเป็นระเบิดที่โหดที่สุดเท่าที่เจอมาเลยนั่นแหละ อื้อหือ ห่างกันตั้งสิบแปดตัวเกิดมาตาย โปรค่ายผมสามารถเรียกได้ว่าแอดมินไม่ค่อยดูแลเลยนะครับ โปรก็ไม่มีโปรโหดๆ ไม่ค่อยอัปเดตอะไร โปรค่ายผมก็ โอ้ย ไม่อยากจะพูดนะครับ ระเบิดเคมอก็มีแต่ไม่เอาลง ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร แทนที่จะเอาลงแล้วมาเล่นมันๆ สู้กับค่ายอื่นได้ ก็ไม่เอาลง ไม่รู้เพราะอะไร แอดมินผมเหี้ยจริงๆเลย อืม เอาไอ้ตรงนี้เองที่เป็นโปร ไอ้เหี้ยเอ้ยนั้นกูปล่อยไป อี ไอ้เหี้ยฝั่งเราน้อยน่าจะอาจจะชนะได้อยู่ พี่เหี้ยเอ้ย อือหือฝั่งเราโง่ เกิดเอา เกิดเอา โอ้ย สู้ไม่ไหวเลยนะครับ แอดมิน โปรผมมันเหี้ย <coughs> มันไม่ลงโปรโหดๆ ทั้งที่มันมี ไม่รู้จะด่าไงละสัตว์เอ้ย เหี้ย สู้โปรค่ายอื่นไม่ได้เลยตอนนี้ อืม อนาถสัตว์ โอเค วาย ไม่ไหว แพ้แล้ว แม่งโปรเหี้ย ดูสิ เดี๋ยวผมจะเปิดฟังก์ชันให้ดู แม่งเอ้ย ไม่ใช่มีระเบิดเคมอเห็นไหม มีแค่ซ็อกเซอร์กับแคนดี้อย่างเงี้ย ระเบิดเคมอลงได้ก็เสือกไม่ลงเหี้ยสัตว์ไอ้เหี้ย คือแบบ มีโปรแล้วเสือกไม่ลงอะไรประมาณเนี้ย โมโหแทนเลยสัตว์ อ่ะ พอเราเกิดมาเนี่ย สังเกตว่า อุ๊ย สัตว์เอ้ย ลืมเปิด ลืมปิด auto kill หลุดแน่ หลุดแน่ ผมว่านะ น่าจะหลุดแน่ ผมว่า หลุดแน่ๆเลยเอ้ย หลุดตัวหนังสือม่วงเนี่ย ย้ำว่าอย่าลืมปิด auto kill เลยนะครับ ไม่งั้นหลุดแน่ หลุดแน่ๆเลย อย่าลืมลืมปิด อย่าลืมปิดตอนท้ายเกม ทุกครั้งนะครับ ไม่งั้นจะทำให้หลุดได้ อ่ะยังไม่หลุดยังฆ่าคนตายอยู่ อ่ะ มันจริงๆอะครับ แม่งเอ้ยเดี๋ยวกูจะไปด่าแอดมินค่ายกู ว่าเมื่อไหร่มึงจะลงระเบิดเคมอค่ายอื่นเข้าไปไหนไม่รู้ไอ้สัตว์ ถ้าไม่ลงเด็กกูจะเลิกโปรโมทแล้วสัตว์เอ้ยเฮีย บอกมีแต่ไม่ลงสัตว์เอ้ยเฮีย อ่า อ่าชนะแล้ว